สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลถึงจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ ในช่องนี้ จะพยายามสรรหาความรู้ดีๆ ความรู้แบบแปลกใหม่ ในสิ่งดีๆนะครับ เช่นว่าเหรียญแบบไหน มีราคาเหรียญแบบไหน ไม่มีราคา เหรียญไหนนักสะสมนิยม มีการประกาศรับซื้อในราคาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ช่องนี้ก็จะพยายามสรรหามาฝากนะครับ ก็เช่นกันกับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้นำความรู้มาฝาก ในเรื่องเหรียญชนิดราคาสองบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่มีราคาแพงถึง คู่ละ หกหมื่น บาทเลยนะครับ พยายามฟังให้จบคลิปนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ แพงนะครับผม เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ชมเหรียญแรกนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นภาพเหรียญแบบปกติก่อนนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั้นก็จะมีลักษณะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ยังราคาถูกนะครับ อยู่ที่ ห้าบาท หกบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ สามหมื่น บาทนั้นเป็นแบบไหนชมภาพครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ต้องเป็น โลหะสีทองนะครับ แล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับ หนึ่งเหรียญผ่านไปนะครับ ราคา สามหมื่น บาทแล้วนะครับ มาชมเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนั้น เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ภาพเหรียญปกติที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ จะไม่มีราคาเลยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติดังภาพ ที่ผมขึ้นให้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นสีเงินแล้วก็เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แต่เหรียญที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ สามหมื่น บาทนั้น ต้องเป็นสีทองแล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบตัวอย่าง ภาพเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ว่ามีราคา สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนภาพเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่มีราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาท ที่มีลักษณะเป็นสีทองแล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นั้น ผมก็ไม่มีภาพให้ชมนะครับ ก็ชมภาพเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เป็นสีทองแล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่ที่มีราคา สามหมื่น บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั้น ก็มีราคาเท่ากันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีนักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ สองปีพศนี้อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็สรุปแล้วก็คู่ละ หกหมื่น บาทเลยนะครับ สรุปอีกทีนะครับ เหรียญที่มีราคา สามหมื่น บาทนั้นต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่มีลักษณะเป็นสีทอง และก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ